มันอย่างที่บอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านไม่ได้เสียชีวิตในขณะที่ท่านละหมาด ถามว่านบีเสียชีวิตที่มัสยิดหรือไม่อะไม่ว่ามูด ถ้าเราคิดอาจจะมองว่าเอ๊ะคนที่ตายขณะละหมาดก็คงคงจะดีนะแต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เสียชีวิตในขณะที่ท่านสุญูด วันศุกร์เราก็ดีใจว่าวันศุกร์เป็นวันดีแต่ถ้าวันนบีของเราเสียชีวิตในวันใดล่ะพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตในวันจันทร์ ถ้าเราว่าต้องเอาคืนไลลาตุลกอดร ไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ ใช่ไหม สำหรับพวกเขาสำหรับอัมบียาอิลลาสำหรับเอาลียาอิลลาสำหรับนบียุลลอฮ์เนี่ย ไลลาตุลกอดรวันศุกร์กับวันอื่นๆเขาถาวกันหมดเพราะเขาอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอเขาไม่มีเลยว่าวันนี้ดีวันเขาดีทุกวันสำหรับเขา เราถ้าที่อ่านกุรอานที่ต้องทารอมฎอนดูถ้ารอมฎอนไม่ถึงเลยเราไม่ตายก่อนเลยเราต้องเบื่อได้อ่านนะ นี่อัลฮัมดุลิลลาห์มายิ่งบอกว่าบ่าวอ่านอัลกุรอานอัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ต้องทารอมฎอน เดือนสองเดือนในตามมัตตีเดือนสองเดือนในตามมัตตีด้วยเหตุนี้แหละ อัลลอฮฺตะอาลาทำให้เห็นเลยว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็ไม่ได้รอคอยวันดีเสมอไปเพราะเขาทำทุกวันที่อัลลอฮฺให้มาเป็นวันดีสำหรับพวกเขา